ของการกุศลจะมีศูนย์อยู่ เห็นหน้าปกแล้วก็น่าจะมีศูนย์อาจจะพ่วงล่างก็ได้ นี่คือแนวทางเบื้องต้นนะ
ตึกเนาะตึกไม่มีดน
เซ็นมานะ เห็นไหมเซ็นมา
แล้วเห็น หลายๆท่านก็ส่งอะไรมาแย่ๆดูว่าอะไรหลักแสนหลักแสนอะไรเงี้ย
แน่ รูดศูนย์
อ๋อ ทางหลักแสนมันก็เบื้องต้นเข้าๆผมก็แทบจำไม่ได้แล้วแต่ว่า FC เขาไปจำได้
อุ้ยเก่งมาก
หรือว่า FC เก่งกว่าผมอีก
ขอบคุณนะหาข้อมูลมาให้ช่วย
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
สุดยอด FC บางคนก็รู้3ตัวแล้วผมก็ยังไม่รู้เลย FC ก้าวหน้ามาก หลักสูตรปีเดียวเนี่ยล้ำหน้ามากทุกคนเลย
ตอนนี้เก็บไว้เป็นตำราให้นะ
คือทุกอย่างที่ผมนำเสนอแนวทางเป็นตำราได้หมด
เขาสแคปไว้
อย่าทิ้งนะ
เขาสแคปไว้
ต้องเก็บไว้นะ ถ้าจำได้ผมพูดอะไรก็ต้องเก็บไว้ คืออย่าทิ้งเลย ทุกอย่างคือแนวทาง คือคล้ายๆที่ผมนำเสนอจุดนี้ มันก็เป็น10 ปีอะ แล้วมันออกปีละครั้งไหมนี่ พอเราเพิ่งมาคิดเราเพิ่งจะรื้อฟื้นความจำได้ ถ้ามี FC ช่วยแย่ไปนี้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าบางครั้งผมอาจจะลืม
มี
ผมเพิ่งไปค้นเจอประมาณ3 วันนี้จุดนี้น่าสน แต่ผมกำลังวัดว่าเขาทำอะไร ถามว่าเขาจะย้อนจุดนี้หรือเปล่า หรือเขาจะโดดไปยังไง แล้วก็ต้องหาไปก่อน เพราะว่า คือมันเป็นความคิดของผมนะ ถูกไม่ถูกคือไม่รู้นะ คืออันนี้บอกอย่างเดียวว่าเลขเราไม่แม่นหรอก แต่ว่า
แนวทาง
เป็นแนวทางแล้วเราจะเจาะไปเรื่อยๆ ตามสไตล์เราเนาะ
ใช่ครับ
โม้บ้าง
วะ
คุยบ้าง บางครั้งก็หลุด <laughs> บางครั้งก็หลุด
เลขบางบ้าน
แต่หลุดก็อยู่ใน ความลับอยู่นะ
<laughs>
หลุดก็หลุดมีเชิงอยู่นะ
ต้องตามกันยันโค้งสุดท้ายจริงๆนะ
คือแบบ ก็คุยให้ฟังแบบนี้แหละ แต่ก็เราก็ไม่จับ นั่นมีฝันว่าตำรวจแค่ด้วยฝันดี
ว่า
ก็ลองไปคิดดูนะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นไปได้ มันเหนือธรรมชาติ บางครั้งก็หวยก็ออกมาเหนือธรรมชาติ
แล้วแนวบริจาคเนี่ยมันมีจุดเด่นไหมลุงป๋อง
เกิดปล่อยไปตามเซนส์นั่นละ ที่เราเห็นแต่ก็
อ๋อ
เออ
คือไม่อยากพูดมากหรอก เดี๋ยวคือมันก็ยังไม่รู้อะไรเนาะ เราก็จะแถจะโมไปเรื่อย
ว่า นี่จับได้อีกแล้วบนหรือล่างค่ะ
นั่น เอาแล้ว
<laughs> มาจับอะไรล่ะครับ
รู้แล้วนะเลขอะไรนะรู้แล้ว
นี่คุยกันสนุกสนุกนะครับวาไรตี้วาไรตี้
ยัง เดี๋ยวดูคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่าบนหรือล่างคะลุง
<laughs> ดูนะ แต่ว่า
อุ้ยจุด38เขาบอกว่าได้จับปืนจุด38
ถ้าฝันไปก็จัดการไปเลยนะ เพราะว่าผม
ออก 38หรือ58เขาบอกว่าได้ยิงปืนจะออก38หรือ58
คือถ้าจับปืน38ก็ซื้อ38เลย
<laughs> เออใช่
ถ้า 11 มม.ผมเคยฝันนะ ผมเคยฝัน
ตอนนั้นน้องลุงบอก
ตอนผมอยู่ร้อยเอ็ดผมฝันว่าผมยิงปืน11 มม.
ออก
ตื่นเช้าพอใส่11เลย ออกเต็มๆ <laughs> นี่ เอาตามหน้าปืนเลยจะว่า ว่าถ้าเป็น357ก็ว่าไป ถ้า M16 ก็ M16 SK33 ก็ว่าไปนะ แล้วแต่จะ คือฝันบางครั้งอาจจะส่งเซนส์ให้เราแม่นมากเลยนะ คือมันเหนือธรรมชาตินะ
นี่ครับ นี่ก็ดูคัมภีร์อยู่ไบเบิล
พวก <laughs> คือก็ช่วงนี้แปลปกก็น่าจะโอเครู้จักกันหมดแล้วเนาะเพราะว่า คนเก็บข้อมูลก็เก็บแล้วล่ะ
เก็บเก่งมากเลย
ก็อาจจะไม่โชว์เยอะเนาะแปลปกคือไม่ แต่จะดูแล้วมั้งคือผมไปไว้ไหนดูนิดหน่อยเนาะแปลปกเนาะ
แวบ
แวบๆเพราะว่าเราแปลไปแล้วอะ
ๆก็ที่มาที่ไป
นี่ก็ ที่มาที่ไปแล้วก็แปลแล้วเนาะนี่นะแปลปกนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ เดี๋ยวเขาโทรมาเลขอะไร มีคนอยู่4คน แบ่งฟากละ2 2นี่2 2แบ่งฟากละ2 2 น้ำก็1 ฝนตกมาเป็นเส้นก็ 1 5นี่ก็อะไรนะมือจับถุงเนาะถุง5ถุง6และ3นี่มีต้นมะพร้าวอยู่3ต้นก็เด่นชัดแต่ว่า
<laughs> เออ เออ อืม อ้าวมีกี่ตัวเนาะเนี่ย
ที่ต้องระวังอยู่ตัวหนึ่งคือที่ผมหาไม่เจอแต่ว่าทางเลขก็สวนอยู่ เราต้องไปค้นหาอีกเลข0ก็ต้องระวังอีกเพราะว่า
หนึ่งสองสามสี่
อาจจะมาอีกรอบก็ได้แต่ผมยังไม่ได้เขียน0ไว้เพราะว่า มันแปลไม่ได้ไม่รู้จะแปลไงให้เป็น0นอกจากเราไปตีคำว่าสูญเสีย
คุณสูญเสียจากการ
นะ อุทกภัย
อุทกภัยการสูญเสียนะ
ก็ อาจจะมีศูนย์มาแทรกคืออันนี้ให้แนวทางนิดหน่อยว่า ตามสไตล์เลขสเต็ปนี้ปกติศูนย์จะมาอีก ที่ผมมองนะเพราะงวดที่แล้วผมชอบศูนย์มาก
วางห่างๆค่ะ
แต่ผมหาไม่เจอไม่รู้จะเอาไงตอนแรกว่าจะเอาเกาะ มันก็เลยพลาดเนี่ยผมก็นั่งคิดงวดนี้ ตามจริงก็ยังชอบศูนย์อยู่ อาจจะติดพ่วงไว้บนก็ล่าง เบื้องต้นนะอันนี้ ผมคาดเดาว่าจะต้องผ่าไม่คลอดเองอ่ะก็ผ่าจริง
โอ้
เพราะมันแค่เหม็นตา
เรามีเซนส์ มีเซนส์มากเลย
เขม็นดาวขาต้องมีอะไรสักอย่างว่า หลานออกมานี่จะต้องผ่าแน่นอนมั้ง
วันเกิดวันที่
6
6
เมื่อไงเกิด06
แล้วเวลา
เวลา
เออ
เท่าไหร่นะ 17:53 บ้านเลขที่ 5354ทำไมมันเกี่ยวพันไปหมด
17.53 อืม
น้ำหนัก
ครั้งแรก
เดี๋ยวเราพูดให้หมดอ๋อน้ำหนักครั้งแรกที่ออกคลอดน่ะ2910
10
2 กิโล 9 ขีด
9ขีดก็อีก10กรัม
10 กรัม
แล้วแต่เมื่อเช้าไปเซ็ตแบบว่าเซ็ตอยู่ตัวแล้วก็ไปชั่งตอนเช้า2กิโล860มาดูนี่ก็เกี่ยวกับพศแล้วก็เบอร์โทรผมคุมไปหมดเลยอะ เตียงอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เตียงอะไรนะ
ไม้แต่ เตียงอ่ะ
เตียง10
หมายเลข10เป็นไปได้
อ
ฮะมัน
ืม
ถ้าคนจะเฮงยังไงก็ต้องออกอะเชื่อผมไหม มันหนีไม่ออกอะเรื่องอันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าเราใจเฮงอะ คือสิ่งนำเสนอโชคเราเขาจะเข้ามาเองนะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ
ได้หลานชายด้วยเลือด
นี่ ก็ถือว่ามันก็สุดยอดของคนแล้วเพราะว่า บางครั้งคนอยากจะได้ก็ยังไม่ได้เนาะ ประชดแอดหรือเปล่าไม่รู้
อืม
มีมุกมีมุกมีมุก ปีที่แล้ว
0หลัก10
เดี๋ยวคอยแอดเข้าแซกแซกโอ้ เป็นไร นะครับก็บางทีโอ้ถ้าฝันแบบต่อฝันแบบไม่ใกล้ใกล้หวยออกแบบนี้น่าจะแม่น ถามว่ามันเกี่ยวไหมไอ้
อุ้ยฝันว่าโดนยิงที่หัว
ก็โดนยิงที่หัวเบื้องต้นถ้าไม่เกี่ยวกับพศก็ต้องจับที่หัวคือหัว5หัว6ก็เติม0น่าจะแม่นนะ806 805อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เอาแล้ว
คือก็ต้องเกริ่นไปประมาณนั้นก่อน เทวดาของ